สวัสดีค่ะ พวกเราโรงเรียนบ้านกองลมนะคะ วันนี้นะคะพวกเราก็เตรียม ตัวเพื่อที่จะไป เต้นในงานวันเด็กนะคะที่ไหนนะลูกนะ ที่อบต สีนี้ไม่โอเค
มันเกาไม่ได้
พูดต่อสิ จะหยุดทำไมแล้ว
ให้พูดอะไรดิ
เกาไม่ได้
วันนี้เราจะไปแสดงเพลงอะไรนะ เต้นเพลงอะไรนะลูกนะ
ขอใจแลกเบอร์โทร
ขอใจแลกเบอร์โทร พร้อมหรือยังอ่ะ ถ้าเต้นได้ยัง
ได้แล้ว
ใครไม่ได้ไม่ต้องเต้นนะวันนี้ วันนี้ต้องยิ้มด้วยนะคุณจะถ่ายวิดีโอไว้ ใครไม่ยิ้มวิดีโอจะออกมาไม่สวย เมื่อวานอ่ะ ทำไมเลย
ตายแล้ว
จำท่าได้หมดหรือยัง
จำได้แล้ว
เต้นแรงๆนะ
ไม่เอา
สวยนะ
เงยแน่เงยแน่
ลองพอแล้วการพอยังพี่พอ อ่ะพอแล้วผ่านไปหนึ่งคน
ยิ้มหันไปทางนี้
คิ้ว
เขียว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 สีเขียว
สวัสดีนะคะคุณลองค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนคะใครหิวกินปลาท่องโกได้เลยกิน
กินเลยเดี๋ยว
อ๋อกินข้าวมาแล้วเหรอ
ชีฮิวโซโก เต็มตากันไปที่แบบเลย
มีหน้าม้าเหรอ
อุ้ยหนาวมากเลยวันนี้ แต่วันนี้ไม่ค่อยหนาวไม่มีหมอก
โอ้ยวันนี้7 องศาเลยนะจ๊ะลูกสาว
แต่หนูไม่ค่อยหนาวค่ะแต่ก็หนาวอาจารย์ยังไม่ไป มือคุยเย็นก็ไม่พูด
สภาพหน้าผมได้ไหมคะ
เขาก็เลือกเขาก็พูดแบบโมหนาว มือคุยเย็น มือคุยเย็นแล้วคุยเย็นนะ
พอเหรอ
ก็ร้องไห้แบบนี้
เรียกโดนอะไรอ่ะ
แล้วครูก็เอาไฟไปใกล้ปาก แต่
การแต่งหน้าเลยค่ะ
เริ่มปฏิบัติการ
ก่อนเป็นรางอยู่ว่า
มีสามค่ะ
มัดผมให้เรียบร้อยแล้วไปให้ครูยิงเบียร์บอก
อุ้ยใส่ถุงมือนี่มือ
เดี๋ยวเรา
ครูคะและสักกรไม่เปิด
ไม่เปิดค่ะวันนี้
จะเปิดยังไงล่ะลูก
วันนี้วันเสาร์จะเปิด
แต่งหน้าแหละ
ฉันหิวมาก
ไปแต่งหน้าตัวทารองพื้นแล้ว
น้องเลิกทานข้าวยังไง กินก่อน
โอ้ ครูคะมันเหมือนพันใจเลยใช่ไหม
อ่ะ
ก็เหมือนกันค่ะลูก
ได้มาบ้านหนู
คัดเด็กที่แบบเต้นเก่งๆเต้นน่ารักเต้นแล้วยิ้ม
แต่งสวยอยู่แล้ว
ไปรอแต่งแต่เลย มาเต้นอะมารอแต่งแต่ลูก
ไหนน่ะ
เก็บแรงไว้ลูกเก็บแรงไว้ พอได้
ไปแต่งแต่ไปแต่งแต่ว่าจะเต้นอยู่นะ
แล้วกินขนมนะลูกใครอ่ะ
กินเลยนะคะปลาท่องโกกินได้เลยค่ะ
พัชรินเอายางมัดผมก่อน
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่อบตนะคะ
เอ๊